สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง ทุกๆท่าน ในวันนี้ ตรงกับ วันที่สิบสองสิงหา ซึ่งเป็นวันแม่แห่งชาติ ก็จะได้ มี พระธรรมเทศนาแบบปืนเมืองเรื่องพระคุณของแม่ ให้กับ ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้รับฟัง ก็ขอให้ ทุกๆท่านได้ตั้งจิต ตั้งใจสดับรับฟัง ยังพระธรรมเทศนา เรื่องพระคุณของแม่ เป็นลำดับต่อไป นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุท ธัสสะ ภูมิปจาริญาติวุจจาริ ติ สา อันตโวดุลาสัมปุริสานตั้งหลายอันมานั่งหยาดย่างใหญ่แวดเฝ้า เพื่อจักฟังบทบาทเก่าธรรมะกำสอนเป็นกำก่อนบัวลานอันนักผ่านเจ้าตั้งหลาย หากกล่าวไว้เหมือนมาอันพระพุทธทาสตนองค์อาจหากเทศนาธรรม ว่าอาการกระทำของแม่อานามีแก่ลูกปูนตาดังจักเทศนาไปไปนานี้เตอ อันว่าลูกหักหญิงใจตั้งหลายเหลือล้นการเกิดนามาเป็นคนในโลกาโลกนี้ ก็เพราะว่าความดีของพ่อและแม่เจ้าได้ทานุทานอมหอมาต้อมส่งลูกเต้าไปศึกษาหือมี วิชาเก่งอากาหือหูจัวจ้ากลัวป่าป่อแม่ก้อยกำมาลาบดูแล ลูกบางคนนักแก่ตึงละบ่ฟังกำแม่ตันสอนบ่หูอ่อนน้อมพร้อมพำหูบุญคุณ นะ บ่อุดหนุนดูแลบ่นึกถึงตอนแม่เจ้าได้มีลูกเต้าอยู่ในต้องละพามาน แม่ยังอินดูสงสารก็มาเกียงกินอาหารหวานมันเขาแต่ละบ่ได้ กลัวจะเจ็บใส่ปวดต้องจะเกี่ยวว่าของกับลูกน้อยของตนแม่ก็มาลำเลลน นะ อดนาทนอยู่นาเดือนฮ้อนนาก็มาฮ้อนอยู่ในเฮือนบ่ฮู้วันนาเดือนมาไกลแม่นจะโคตรย่างใหญ่ก็เหมือนพระอายุกรรม กัวจะสั่นเนื่องอานั้นถึงองค์คำในต้องในใส บึด ก็ห้องอยากกินสมปอเจ้านักก็หล่นไปหามาได้ บึดนักก็ไป หกไปเหนือไปใต้เสาะหาคว้าหวานหามาตอนกัวแม่เจ้าจะผอมกลัวลูกในต้องอยากกินอาหาร กันถึงเวลาการมาตันลูกในคันละก็มาดินสั่น ไปมาแม่มารดาปอบ่อาจจะทนอยู่ได้ ก็ซ้ำนะว่าเป็นกลางคืนหัวใจเมาวืนว่าเลือดแม่ก็มาตกน้ำหกแม่ก็มาไหลลมไปในก็มาสั่นกัดกังหน่วงคอน นั่งเติกสะอาลีแหมละมาฮ้อนนากอนมานาดาแม่นาน้องปอจะตายจะลาง ปอปอนาแหมน้ำคำแม่ย้อยเลือดไหลลงขาปุณนาดีคุณนาหลอนละมารดาแม่เจ้า พอจะตายจะลาลูกลาแต่ก่อนนั้นนายังบ่มีหงพญาบาลเหมือนปัจจุบันการเนิดเจ้า แม่ก็มาเบ่งเกิดลูกเต้าเลือดแม่ก็มาเอาไหลน้องสีหน้าแม่จนปอมองจางยังมาสงสารเหลือล้น เฮือกำเนิดลูกที่คนแม่ยังทนอยู่ได้กันนะลูกเกิดมา มีวัยยาพันษาเติบใหญ่แม่ก็เอาใจใส่ปอน้อยลูกเกิดมาเป็นปอใจ บ่ได้เป็นทหารตำรวจนายร้อยแม่ก็หมายจากเฮือลูกงาน้อยบวชตอบแต่นาคุณนาแม่มารดาย้อนว่าเปิ้นเลี้ยงมา ยามเมื่อแดงแดงน้อยนาน้อยการมีลูกมันบ่สะหน่อยพ่อแม่ห่วงห้อย เมื่อยามอยู่ในต้องในครรภ์ลูกอยู่ในต้องแม่เจ้าก็ยังมีความหวังไปลูนปางหลังหวังได้กินบุญลูกเต้า กันลูกนั้นเล่าเป็นแม่ยิงตึงละบอกวางทิ้งการงานการจองตึงบ่เฮอมนมองเป็นแม่สีเฮียนเย็บปักทักเขียนตึงบอกกลัวเปียงสากอาน กันลูกปุดตังมีพาลังใหญ่ขึ้นนะก็หวังกินนาแห้งมาพอแย่งเมื่อยามแม่แก่เท่า เหมือนดังพ่อแม่เจ้าเคยกำจูอุดหนุนละสนับสนุนส่งเสริมได้ลืมก่อการเฮียน ลูกไปอยู่ในเวียงก็ส่งละกะหอกะห้องหัวใจเรียกร้องหาลูกตึงวัน นะ ลูกบางคนสับสนปนปีตึงปีตึงน้องตึงละบ่พอมาโอออมเอาใจใส่ตึงละบ่ปิกไฟคืนมาหา กันหยุดเวลาเดือนนาทีปีใหม่พ่อแม่ก็มาไข่กองหาว่าลูกไว้ยา ลูกน้อย ลูกไปติดห่วงห้อยอยู่ตั้งใดกะว่างานเขาหลายเลยบ่ได้ผันพายคืนมาหา ลูกบางคนต่ำจ้าซ้ำมาปอสู้นาสักกำกลัวเสียเวลาเสียเงินเสียคำละพ่อแม่ไว้ปางหลังกลับมาก็มาเดือดมานาน พ่อแม่ป้อใจสั่นกลัวลูกลั่นบุบตีลูกบอดีกล่าวว่าจีดาปอตีแม่ยะจนปอแก่เท่า ตึงบ่ฮู้เล่าบุญคุณพองเอาตัวไปสุขสุนมุนเศร้าเข้าหาเราหายาจบปะลินยามาเสียเก่าซ้ำละบ่เอาต่างดี สูบบุหรี่กินเหล้าจุแม่เจ้าขายให้นาเอาเงินไปบัญชาการละพานาน เป็นเดือดเป็นนานั้นพ่อแม่ไปประกันหัวก็ซ้ำบ่มีเงินติดตัวเมื่อบ้าน เวลาการก่อนแม่ห้องลูกว่าบาลายามลูกใหญ่ขึ้นมาด่าแม่เป็นคิงเป็นหาตึงละบ่กลัวบาปสักอัน ยามลูกได้ตกพันกายังเจ็บปวดแม่ก็ลวดอยู่บ่ได้ฮักษาใครหมอดีมีที่ไหนก็หาไปใฝ่ดูแล ลูกเป็นนักแก่แม่ก็อยู่บ่ได้เจ็บแสบไปเหมือนไฟลนพอเตอจุ่มคนใจน้อยใหญ่ออกข่าวห้อยหนังสื่อพิมพ์หน้าหนึ่งหน้าสองปุณดีมองแกน ลูกมาไล่บุบฟันแตงคาพ่อแม่สองหน้าใจตำจ้าเหลือขนาดข้าพ่อแม่ป้อใจขาดยังมา อนาถลืมคิง ยะตัวเหมือนปิงก็กินเลือดยะเหมือนเหือดเหมือนยุงใจบ่สุมตั้งดีพ่อแม่ตายไปเป็นผี กับเป็นอดีเกิดได้มาตานของกินของใจอันงามเหลือขนาดบ่ฮือขาดวันสินปองพ่อแม่ดับสินลูกมายินดีตานเข้าตานของยามเปิ้นอยู่มองบ่มาย่องดูแล บ่หักษาพ่อและแม่บัดนี้แลดับจิตแก่สังขารเอาว่าสารตายจากรากออกเสียเมืองคนนะ เวลาถึงบ่หนคืนเมื่อทำดีเมื่อสายเวลาตายมาพอดูแยง ยังมากินแหนงในใจดวงไทยแม่ไทยนี้ละนาสัทธาน้อยใหญ่ถ้าลูกเจ้าตีฟักไฟดูแล ตึงป่อและแม่เมื่อยามเท่าแก่เขาละก็มาตั้งเลี้ยงพ่อแยงก้อยบ่ทิ้งหนถอย นึกถึงยามน้อยๆที่แม่เลี้ยงเฮามากันละบ่มีเวลาก็อย่าลืมคุณนะ ท่านได้อุดหนุนเป็นครูคนประเสริฐตั้งแต่ กำเนิดเกิดมาเป็นคนออกมาจนจบมีวิชาพรรษาใหญ่ขึ้นจนถึงเปิ้นตาย ลูกตั้งหลายอย่าปล่อยเวลาเสียได้อย่าท่านตายเปล่าจุงหูเล่าบุญคุณ อย่าลืมคิงกันเนอนายตั้งหญิงใจจุโพ นาน แล นา พระคุณแม่นั้นมีนัก เหลือแสน ลูกจะหาตอบแทน บ่ ได้ แม่เลี้ยงลูกในต้องใส เฮือใหญ่ขึ้นมา เตือน้อย บ่ได้มองต่ำ ก้อยแม่ก็ก้อยดู แล นับวันนี้แม่ก็จะแก่ เท่า จะตายหนอ ลา ไป แม่ขอให้ลูกแก้วใส่ใจจุง อย่าลืมกุณ แม่ เจ้า มีสิบสองนานเล่า เนอหนอ คำ แปง แม่นี่นา ฮักลูกแก้ว เหมือนแก้วเหมือนนาแสง แม่ฮักสายล้อมแป้งลูกน้อย หัวใจเจ้าแม่ น้อยหากได้ดับจิตหนอคืน ไป แม่ก็ขอให้ลูกแก้วดวงใจ ได้เกิดหนอยอ ตานวันนั้นละเด เอ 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 เนธิตังขีญาสังวันนานาจาห้องเหตุยังธรรมมา พระคุณแม่ก็กวนแก่เวลาก็บังคมสมเด็จสาลเด็จแล้วเต้านี้ ก่อนแล